Chang Export Pazzo ภาค 2 วันนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่งานปาร์ตี้อีดอก ร้านสวนดอกไม้ Coffee and Bar อารมณ์สุดหวานดอกได้ใจ สนุกสุดเหวี่ยงจากที่นี่ แล้วอย่าลืมนะครับ 18-19 ธันวาคมนี้ เราไปพบกันในงาน มหกรรมดนตรีปาโซภาค 2 ฟินเต็มมันฟันเต็มฟอง Chang Export จัดเต็มเพื่อชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง หนึ่งในศิลปินอินดี้เชียงใหม่ที่มาร่วมฟินกับคุณในงานปาโซภาค 2 นี้ด้วย ก็คือวง harmonica sunriseer วันนี้พวกเขามาสร้างความสนุกสนานกับชาวสวนดอกไม้ ก่อนที่จะไปพบกับคุณพร้อมกับศิลปินสุดฟินอีกมากมาย ในงานปาโซภาค 2 ฟินเต็มมัน ฟันเต็มฟอง แล้วอย่าลืมไปพบกันนะครับ
แต่เราหน้าเต้นแบบว่าสุดแนวกันเลย นี่คงเป็นฤทธิ์เดชของ Chang Export แน่ๆหรือเปล่า Chang Export ออกฤทธิ์หรือเปล่า
อะไรนะฮะ ปกติเนี่ยก่อนนอนเนี่ยวันละป๋องวันละป๋อง
อะไรแป้งเหรอ
นมตาหมี ก็วันนี้ถือว่าเป็นโชคดีมากๆเลยนะครับผมอยากจะดูบัตรประชาชนเหลือเกิน
ว่า
เป็นนายหรือนางวะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่ยืนยันหน่อยสิว่าเป็นอะไร
เป็นนางสาวด้วย นะครับยังไม่เคย
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยผ่านการสมัครขึ้นมาก่อน
อยากจะบอกน้องๆครับว่า
ว่า
ประเทศไทยอ่ะขออภัยเทคใหม่ อบอุ่น อบอ้าวอ่ะเป็นธรรมชาติของประเทศไทยอ่ะ
เฮ้ย แล้วยังไง
ว่าอบอุ่นใจอ่ะเป็นธรรมชาติของที่น้อง
ส่วนมากจะเป็นวันนี้คอนเซ็ปต์เนี่ย เป็นดอกนะดอกไม้เต็มภายในงานเลยนะคะ
ไปด่าเพื่อนทำไมล่ะ
อยากถามตัวเองคำเดียวว่าเวลาฝนตกแล้วแก้มเปียกไหม
ทำไมอ่ะ
ขนตายาวมากเลย
ขนตาหรือฝาบ้านวะเนี่ย
แต่น่ารักดีน่ารักดีนะครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับต้องสังเกตเห็นให้ดีนะครับว่าสาวๆเชียงใหม่ของเราเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยหน้าตาพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆแย่ลง
ดีขึ้น
จะบ้าเหรอ ต้องบอกผู้ชมทางบ้านนะครับว่าข้างในเนี่ยอีกเพียบเลยนะครับ ไปกันแล้ว
เย้
ขอเสียงให้กับ Harmonica Sunrise ครับ